มือเหี่ยวย่น มองทีไรก็รู้สึกแก่ ต่อไปนี้คือ ห้า วิธีง่ายๆ ฟื้นมือคุณให้นุ่มเนียน และดูเด็กลงทันที รู้หรือเปล่าครับว่ามือของเราเนี่ยแก่ไวกว่าหน้าและคอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอย ความแห้งหรือจุดด่างดำคือสัญญาณของการแก่ตัวที่ซ่อนอยู่ในมือของเรา และหลายคนแทบไม่เคยดูแลมันเลย สิ่งที่อยากให้รู้ก็คือผิวของเราที่มือเนี่ยบางกว่าหน้าเรามากๆนะครับและสำคัญเลยต่อมไขมันน้อยมากทำให้แห้งง่ายยิ่งใครที่เป็นคนล้างมือบ่อยๆ หรือว่าเข้าครัวล้างจานบ่อยๆนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ขับรถอยู่ทุกวัน มือคุณเนี่ยแทบจะโดนแดดอยู่ตลอดเวลาผิวที่มือเลยเสื่อมสภาพเร็วกว่าทุกๆจุดในร่างกายของเรา ต่อไปนี้คือ ห้า วิธีในการฟื้นฟูผิวมือของคุณทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้จนจบหนึ่งเลยอย่าลืมทากันแดดที่มือครับ เพราะว่ามือของเราโดนแดดอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนที่คุณออกไปขับรถอย่าลืมใช้กันแดดทามือนะครับ เอากันแดดที่หน้ามาทาก็ได้ครับ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดี แนะนำ เอส พี เอฟ ในกันแดดอย่างน้อย สามสิบ ขึ้นไปนะครับ และทาได้ยิ่งบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดี โดยเฉพาะถ้าคุณล้างมือแล้วเนี่ยแนะนำให้ทากันแดดอีกสักรอบหนึ่งครับสองอย่าลืมใช้เรตินอลนะครับทาที่มือบางๆนะครับอย่าเอาแต่เรตินอลมาใช้ที่หน้าครับคือเราเนี่ยก็ต้องการการฟื้นฟูการกระตุ้นคอลลาเจนเหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้เรตินอลแบบอ่อนโยนครับหรือสูตรแบบไม่ต้องเข้มข้นมากทาที่มือเราควบคู่ไปด้วยนะจะช่วยลดริ้วรอยและกระตุ้นคอลลาเจนให้มือของเราครับสามครับใช้ครีมผลัดเซลล์อ่อนๆครับถ้าให้แนะนำเลยก็จะเป็นกลุ่ม lactic acid ครับตัวนี้จะอ่อนโยนกว่าพวก glycolic หรือพวก เอ เอช เอ ทั่วๆไปสำคัญเลย lactic acid ทำให้ผิวดูเนียนขึ้นกระตุ้นคอลลาเจนได้แล้วช่วยในการผลัดคอลลาเจนที่เสื่อมสภาพที่เก่าที่ผิวของเราเนี่ยให้หลุดออกไปได้ลดความหยาบกร้านได้ดีมากๆสี่ครับอันนี้ทำบ่อยๆยิ่งดีคือการทามอยเจอไรเซอร์ครับผมหลายคนนะครับที่ต้องล้างมือบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มหมอเองนะครับหรือคนที่เป็นแม่บ้านหรือคนทำงานครัวที่ต้องมีการล้างมือบ่อยๆอย่าลืมครับผมพกมอยเจอไรเซอร์ติดตัวไว้หน่อยครับทุกครั้งที่ล้างมืออย่าลืมทามอยเจอไรเซอร์เข้าไปบริเวณหลังมือของเรานะครับยิ่งถ้าใครแห้งมากต้องใช้พวกกลุ่มวัสลีนหรือพวกปิโตรลาทุมนะครับในการทาเคลือบไปเลยครับห้าครับคือคุณอาจจะทำเลเซอร์หรือใช้แสง แอล อี ดี ฉายเข้าไปที่หลังมือของคุณนะครับปัจจุบันนี้มันก็จะมีหลายๆเลเซอร์เนาะที่เขานิยมมาทำกันเช่น Morpheus ครับที่เขาจะทำบริเวณหลังมือเนี่ยเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนครับซึ่งอาจจะเจ็บนิดนึงเพราะผิวมันบางมากครับว่าถ้าครับไม่ไปถึงขั้น Morpheus หรือการยิงเลเซอร์ที่แรงๆก็อาจใช้แค่แสง แอล อี ดี ก็ได้ที่ฉายหน้าเนี่ยมาฉายที่มือควบคู่ไปด้วยครับเพื่อในการกระตุ้นคอลลาเจนกระตุ้นไฟโบรบลาสต์ให้กับมือของเราอย่าลืมนะครับผิวสวยแค่ไหนแต่ถ้ามือยังเหี่ยวก็ฟ้องอายุเราได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นทำตามห้าขั้นตอนนี้ที่หมอพูดมานะครับให้มือของคุณกลับมาสุขภาพดีและดูเด็กตามหน้าของคุณแน่นอนครับ
ในสูตรลับลดฝ้าหน้าใสอ่อนวัย พิกโนติก้า ฟื้นฟูผิวจากภายในต้านอนุมูลอิสระ ลดฝ้าลึกให้จางไว Bright Meliora Serum รวมไนอาซินาไมด์และวิตามินซี รวมถึงสารสำคัญในการลดฝ้า ปรับผิวใสทั้งหมดกว่า เจ็ด ชนิด ทำงานลึกถึงระดับเซลล์ ช่วยลดฝ้าจุดด่างดำ และฟื้นผิวใสได้จริง ลูกค้าหลายคนยืนยันผลลัพธ์ฝ้าลดลงผิวใสขึ้นภายใน สี่ สัปดาห์ สนใจทักมาปรึกษาหมอโอได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่าง สามารถกลับมาใสอ่อนวัยได้ ถ้าเริ่มวันนี้ครับ